สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุล หรือผู้ที่เกิดลัคนาตุลทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแม่หมอไนท์อีกครั้งหนึ่งสำหรับการทำนายดวงในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ทั้งเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องของความรักใครที่ยังโสดหรือไม่โสดก็สามารถรับชมคลิปนี้ของแม่หมอไนท์ได้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หากถูกใจในคลิปนี้นะคะ เอาละค่ะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ทุกท่าน ขอให้การทำนายดวงในครั้งนี้ถูกต้องแม่นยำ ในเดือนสิงหาคมนี้เป็นอย่างไร แม่หมอก็เกิดลัคนาตุลเช่นเดียวกันนะคะ ก็มาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกัน ในเดือนสิงหาคมนี้ สำหรับตัวชาวราศีตุล ในเดือนสิงหาคมนี้ ระมัดระวังเรื่องของช่องปากนะคะ กระเพาะลำไส้อาจจะมีปัญหาในเดือนนี้ระวังเรื่องของคำพูดการเจรจาสักนิดหนึ่ง บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจพูดเนาะ แต่ว่าการสื่อสารอะไรออกไปมันทำให้คนที่ได้รับฟังไม่ค่อยระรื่นหูสักเท่าไหร่อาจจะต้อง พิจารณาในการพูดแต่ละอย่างให้ดีนะคะ เอาล่ะ ต่อมาเรื่องของการงาน การงานชาวราศีตุลพร้อมทุกๆอย่าง พร้อมทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะการเตรียมตัวนู่นนี่นั่น แต่ยังไปไหนไม่ได้ ตอนนี้ล็อกดาวน์ด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไปไหนไม่ได้ ได้แต่เตรียมความพร้อมไว้เท่านั้นนะคะ อาจจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งสำหรับตัวคุณเนาะ ตัวคุณเนี่ยเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่เรื่องงาน มักจะต้องเลือก เหมือนมีช้อยให้เลือก คุณน่ะชอบความเป๊ะก็จริง แต่ตัวคุณเองก็ยังมีความลังเลใจ อยากทำทำเลย แต่พอถึงบอกให้รอ ก็รู้สึกว่า เออ มันดีไหมอ่ะ จะทำแล้วดีไหมอ่ะ นะคะ ช่วงนี้เรื่องของการงานมีคน support คุณ มีคนคอยช่วยเหลือคุณนะคะ ระมัดระวังนิดนึงเรื่องของอุบัติเหตุเข้าของมีคม บางอย่างเรื่องของงานอาจจะโดนคนทรยศหักหลังปักเนี่ยเอามีดปักหลังกันเลยทีเดียวนะคะ หมายถึงคนที่จะมาทรยศเราหรือเราก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ในสิ่งที่เกิดขึ้นให้นั่งสมาธิไพ่แนะนำว่าให้นั่งสมาธิ นะคะ เพราะว่าการตัดสินใจใดๆของชาวราศีตุลช่วงนี้สองจิตสองใจไปหมดนะ ตัวคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะมีความเป็นผู้ชายมากๆ ส่วนถ้าใครเป็นผู้ชายก็จะรู้สึกว่าแบบอ่ามีอารมณ์เหมือนผู้หญิงนั่นเองนะคะ บางคนทำงานจนดึกดื่นหรือทำงานไม่เป็นเวลา ช่วงนี้ก็นะคะอาจจะมีเกณฑ์ในการคิดที่จะลดน้ำหนัก เรื่องของงานก็เยอะมากจนคุณก็ต้อง จัดการให้ดีแบ่งเวลาแบ่งอะไรให้ดีนะคะ เอาล่ะ ต่อมาเรื่องของการเงิน เรื่องของการเงินได้เงินก้อนเก่ากลับมาเงินที่เอ้ยเหมือนจะไม่ได้ไม่ได้อะได้กลับมาคืนมานะคะสำหรับเรื่องของการเงินโปรเจกต์อะไรที่พับไปแล้วก็งัดกลับขึ้นมาใหม่นะคะได้ผู้หญิง support ได้คน support เรื่องของการเงิน ตัวคุณเองปักใจกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งต้องซื้อให้ได้ต้องมีให้ได้ คุณจะได้ซื้อของตามใจคุณปรารถนาหรือบางทีคือเห็นปุ๊บซื้อปั๊บนะคะสำหรับชาวราศีตุลให้ระมัดระวังให้ดีอาจจะต้องเก็บเงินเป็นสิ่งของบางทีเสียเงินไปเรื่องของการกินอาหารการกินนะคะหรือไปกับสังคมเพื่อนฝูงนั่นเอง ต่อมาเรื่องของคนที่ยังโสดอยู่คนที่ยังโสดอยู่ก็ใครมีใครเข้ามาคุยก็เก็บไว้เนาะเก็บไว้เออเขาดีไหมนู่นนี่นั่นเก็บไว้นะคะทดไว้อยู่ในใจสำหรับเรื่องของคนคุยใครที่ดูแลคุณดีที่สุดคนนั้นได้ผ่านเข้ารอบนะคะสำหรับใครที่ยังโสดอยู่มีคนเข้ามาให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจแต่ตัวคุณเองก็เป็นคนไม่ยอมคนเนาะ เพราะฉะนั้น ใครที่เข้ามาคุยถ้าไม่ได้หวังเรื่องอนาคตระยะยาวคุณตัดทิ้งได้เลยค่ะนะคะคนที่เข้ามาจะเป็นรูปร่างลักษณะยังไง <laughs> ได้ไพ่ใบแดงขึ้นมาแสดงว่ายังไม่เข้ามานะคะเป็นคนเดิมๆที่ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณนั่นเองหรือไม่ตัวคุณเองก็ยังเบรกเรื่องของหัวใจยังไม่พบคนที่ถูกใจนั่นเอง เอาล่ะสำหรับใครที่ มีคู่มีแฟนมีคนรักในเดือนนี้เป็นอย่างไรคุณตัวคุณเองเป็นคนบุญทุ่มค่ะเจ้าบุญทุ่มเปย์ให้แฟนนะคะแฟนอยากได้รายได้นะคะแต่ตัวคุณเองเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบ อืมคุณรู้สึกถึงสัจธรรมอ่ะคุณรู้ถึงสัจธรรมว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์คุณค่อนข้างที่จะปรงกับเรื่องนี้นะคะไม่ว่าอะไรเข้ามาในชีวิตคุณยิ้มได้เสมอคุณยิ้มสู้กับมันนะคะส่วนความรู้สึกของคุณแฟนอาจจะต้องเติมเต็มซึ่งกันและกันเพิ่มความหวานเหมือนตอนที่เราได้พบกันครั้งแรกนะคะตัวเขามีภาระค่อนข้างเยอะค่ะเพราะฉะนั้น ก็ต้อง ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่าไปเพิ่มภาระให้เขาก็เป็นพอแล้วนะคะอาจจะได้ต่อเติมตกแต่งห้องใหม่ที่อยู่ใหม่นะคะ เอาละค่ะความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนโดนล็อกด้วยมือถือนะคะไปไหนไม่ได้ค่ะสองคุณทั้งสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละนะ เออ ให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อพระพิฆเนศค่ะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เออ อะไรก็แล้วแต่ให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หวานชื่น อยากได้อะไรขอ อยากได้อะไรพูดไปเลยนะคะ เอาละค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของโชคลาภของชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นอย่างไร ผู้ที่เกิดลัคนาตุลนะคะ ราศีตุลเดือนสิงหาคมนี้จะมีโชคไหม มีโชคค่ะ ขอพรพระพิฆเนศได้เลยค่ะ ดูเลขได้เลยนะคะ หรือบางคนจะเป็นเลขที่บ้าน เลขที่ทำงานนะคะ แต่ตัวคุณเองก็ไม่ค่อยกล้าเล่นเยอะสักเท่าไหร่เนาะ เอาล่ะ มีโชคนะคะสำหรับราศีตุลดูดีๆ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอไนท์ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ทุกท่าน ให้ชาวราศีตุลหรือผู้ที่เปิดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จนถึงตอนนี้ขอให้ประสบความสำเร็จ โชคดีมีชัย ทุกๆท่าน ทุกๆคนรวมถึงแม่หมอด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ แม่หมอไนท์ แปะไว้ให้แล้วนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อใครสนใจดูดวงกับแม่หมอไนท์เชิญได้เลยค่ะ ทักเข้ามาได้นะคะ ต้องกราบขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ